สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของ เลือดออกผิดปกติก็มีคนไข้รายหนึ่งนะฮะคนไข้บอกว่าเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่มีเมนมาเนี่ยมีเลือดออกมา10กว่าวัน เกือบ20วันแล้วไม่ใช่เลือดออกน้อยๆเลือดออกค่อนข้างจะเยอะเราก็จำไม่ค่อยได้คนไข้อายุ36 37ปีอะไรเงี้ยไม่มีลูกนะแล้วก็ตามเดือนก่อนนั้นนี่ก็มานะอาจจะไม่สม่ำเสมอแต่มาครั้งละไม่เกิน7วันเพราะฉะนั้นก็ประจำเดือนก็หมายความว่าเรามีเมนไม่เกิน7วันนะใช้หน้าผ้าอนามัยวันละ 2-3 ผืน ตอนนี้คนไข้ก็ บอกว่าเลือดมันออกเยอะมากอยากจะมาตรวจดูอะไรเงี้ยตอนนี้เวลาเราเจอคนที่เลือดออกผิดปกติต้อง ตรวจภายในก่อนอันแรกอันที่สองก็คือ ตรวจดูในโพรงมดลูกโดยใช้อัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดคนไข้รายนี้บอกอยากจะตรวจไอตัวของ HPV เขาเรียกว่าไอตัวไวรัสที่ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกอะไรเงี้ย นะแต่ผมก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าตอนนี้มันมีเลือดออกเราตรวจไม่สะดวกเพราะว่ามันจะปนเลือดเข้าไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากตอนนี้ตรวจดูก่อนอันที่หนึ่งก็คือตรวจดูว่าปากมดลูกเราเนี้ยมีแผลไหมคนไข้ที่ปากมดลูกอักเสบก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็น มะเร็งปากมดลูกทันทีทันใดอะไรเงี้ยโอ้ย มันจะนำมาประมาณ5ปีเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบมากนะมีลูกก่อน นะก็ขึ้นอยู่กับว่า ตัวของแผลที่ปากมดลูกเนี่ยรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะถ้ารุนแรงเราก็ส่งให้หมอมะเร็ง ไปส่องกล้องดู นะใช้ กล้องที่มันขยายสัก หลายๆเท่านะประมาณ4เท่า5เท่า10เท่าอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่าอ๋อ มีเส้นเลือดไปเลี้ยงมากไหมก็มีโอกาสเป็นมะเร็งไหมวันนี้พอเราตรวจภายในปั๊บ ทางปากช่องคลอดก็ ปากมดลูกเนี่ยเขาไม่มีแผลเลย ไม่ต้องทำอะไรนะ แต่พอดูอัลตราซาวด์แล้วก็เลือดในช่องคลอดไม่เยอะพอดูอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดปรากฏว่า โพรงของ ในโพรงเนี่ยโพรงมดลูกเนี่ยมันกว้างพอสมควรทีเดียว 2-3 เซน กรณีแบบนี้เนี่ยเราต้องเอาชิ้นเนื้อในโพรงมดลูกเนี่ยไปตรวจนะก็มีอยู่2วิธีก็คืออันที่หนึ่งก็คือขูดมดลูกในห้องผ่าตัดซึ่งเป็นวิธีที่ดีมากนะ แต่ว่าในเอกชนเนี่ยเปิดห้องผ่าตัดทิ้ง 30,000 นะ ขูดอีกก็มีหมอค่าหมอดมยาค่าหมอที่ขูดอีกถ้าเรามีเงินเยอะไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไม่มีเงินใช่ไหมฮะเราก็ ใช้ดูดเอาที่หมายถึงห้องตรวจผู้ป่วยนอกหมายถึงเรามาตรวจที่ตรงนั้นเราก็เสียเงิน นิดหน่อยอาจจะเสียสัก 3-4 พันอะไรเงี้ยเมื่อเทียบกับ 3-4 หมื่นเราเสีย 3-4 พันดีกว่าก็ขึ้นอยู่กับ การอธิบายแล้วก็เราเห็นแล้วว่าเลือดออกค่อนข้างเยอะเราก็เลยใช้ตัวเขาเรียกว่าไซลิงที่มันมีปากดูดสอดเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วก็ทำให้เป็นสุญญากาศแล้วก็ เหมือนกับ suction อ่ะเหมือนกับดูดแล้วก็ดูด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 ด้วยเซลล์ ในโพรงมดลูกก็เป็นการ หยุดเลือดไปในตัวนะเสร็จแล้วเราก็เอาเซลล์ที่อยู่ในโพรงมดลูกเนี่ย ส่งตรวจ นะครับแล้วก็รอผลสักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่า มันก็จะเป็นการช่วย stop bleeding หรือว่าช่วยหยุดเลือดได้อย่างหนึ่ง นะอีกสักอาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถที่จะมารู้ผล ว่าเป็นอะไรแน่ นะฮะ สิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือมะเร็งนะถึงแม้จะอายุ36ก็เป็นได้แต่ว่าเป็นไม่เยอะมากนะฮะ ต้องคนไข้ต้องอายุ40ขึ้นไปนะส่วนใหญ่อายุ40ขึ้นไปแล้วก็เนื้อที่ดูดมามักจะเป็นสีแบบเนื้อปลาอะไรเงี้ย แต่คนนี้มันไม่ออกมาเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเรารอดูผลอีกอาทิตย์หนึ่ง นะอันนี้ก็เป็นวิธีที่เราจะต้อง ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องผิดปกติในโพรงมดลูก